มาทำอาหารทานกัน ให้รสชาติอร่อย สับสับซอยซอยมีเคล็ดลับกลเม็ด อาจารย์ยิ่งศักดิ์มีเมนูเด็ด เผยกลเม็ด การทำอาหาร มีสาระประโยชน์เพื่อสุขภาพที่ดี อาจารย์เขามีที่เด็ดรับรองอร่อยอย่างยิ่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 ง อร่อยอย่างยิ่ง
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกันอีกแล้วนะครับกับรายการอร่อยอย่างยิ่งรายการทำอาหารที่เต็มเปี่ยมไปด้วยสาระความรู้แล้วก็ความบันเทิงและวันนี้เราก็มีคำขวัญมาฝากคุณผู้ชมนะครับแต่เรายังไม่บอกว่าเป็นคำขวัญของจังหวัดอะไรเราอยากจะลองใจคุณผู้ชมดูซิคุณผู้ชมจะทราบหรือเปล่าในฐานะที่เราเป็นคนไทยด้วยกันนะครับ ถิ่นประสูติพระเจ้าเสือ แข่งเรือยาวประเพณีพระเครื่องดีหลวงพ่อเงิน เพลิดเพลินบึงสีไฟ ศูนย์รวมใจหลวงพ่อเพชรรสเด็ดส้มท่าคอยข้าวเจ้าอร่อยลือเรื่องตำนานเมืองชาละวัน คุณผู้ชมรู้ไหมเป็นจังหวัดอะไรอ้ายไม่น่าเอ่ยชาละวันเลยอ่ะคุณผู้ชมก็เลยรู้เลยนะเป็นที่มาของวรรณคดีเรื่องไกรทองไม่ได้คิดว่าตัวเองเป็นตะเภาแก้วตะเภาทองนะคุณผู้ชมแต่ชอบเรื่องชาละวันมากทีเดียวเพราะเป็นเรื่องของคนเก่งคนกล้าที่สามารถปราบจระเข้ได้อยู่หมัดทีเดียวและที่สำคัญที่สุดนะครับเมืองพิจิตรของเรานั้นแปลว่าเมืองสวยงามเพราะว่าพิจิตรคือวิจิตรแปลว่างดงามเป็นเมืองงามที่ตั้งอยู่ในระหว่างจังหวัดนครสวรรค์แล้วก็จังหวัดพิษณุโลกด้วย และถ้าหากคุณผู้ชมคิดจะไปท่องเที่ยวที่จังหวัดพิจิตร เอ๊ะเราจะไปเที่ยวที่ไหนดี ที่นั่นมีสถานที่เที่ยวมากมายคุณผู้ชมนะครับ อย่างเช่นคุณผู้ชมไปนมัสการพระพุทธเกศมงคล หรือหลวงพ่อโตตะพานหินนั่นเองครับหรือไปเที่ยวชมวนอุทยานนครชัยบวรหรืออุทยานเมืองเก่าพิจิตรคุณผู้ชมก็จะได้รับความเพลิดเพลินและซาบซึ้งถึงความเก่าแก่แล้วก็แหล่งของอารยธรรมของไทยเราตั้งแต่เก่าก่อนนะครับคุณผู้ชมครับเอาละครับวันนี้เมนูของเราจะเอาอะไรมาฝากคุณผู้ชมไปดูไฮไลท์ของรายการก่อนนะครับ ถ้าพูดถึงพิจิตรนะของดีเหรอ ก็ไม่ได้แตกต่างจากคนอื่นเขาเท่าไหร่หรอกคุณผู้ชมแต่ก็มีแต่คนเขาพูดว่าของที่นี่ก็อร่อยเราก็เลยหยิบมาเพียงแค่สองอย่างนั่นก็คือส้มโอกับมะขามส้มโอดีกว่าที่อื่นหรือเปล่าเขาว่านครชัยศรีนครปฐมส้มโอดีกว่าไม่ใช่หรอเอออันนี้ก็ต้องแล้วแต่นะคุณผู้ชมนะลางเนื้อชอบลางยาบางคนก็บอกว่าส้มโอพิจิตรนั้นเลิศกว่าอันนี้แล้วแต่ส่วนเมนูของเราจะเป็นอะไรนั้นตอนนี้ยังไม่เข้าครัวเรามีเคล็ดลับอร่อยอย่างยิ่งมาฝากไปชมก่อนใจเย็นๆ
เคล็ดลับอร่อยอย่างยิ่งของเราในวันนี้ เรามีวิธีการปอกเปลือกส้มโอมาฝากกันครับ จับส้มโอตะแคง แล้วปาดเปลือกด้านหัวออกบางๆ ด้านก้นก็ปาดเปลือกแค่บางๆ ไม่ต้องลึก พอให้ตั้งกับเขียงได้ไม่กลิ้งเป็นโอเคครับ ใช้มีดกรีดเปลือกเป็นแนวลงหาด้านก้น จากนั้นแกะเปลือกด้านนอกออก ใช้มีดเฉือนเปลือกด้านในออกให้มากที่สุด เมื่อแกะเปลือกออกหมดแล้ว ใช้มีดเล็กกรีดที่โคนกลีบ ใช้ปลายมีดปอกเปลือกด้านนอก สอดด้านสันมีดเข้าไประหว่างเนื้อกับเยื่ออีกด้าน กดให้แนบกับเยื่อสีขาว สอดเข้าไปแยกเนื้อออกมา เขี่ยเมล็ดออก ทำซ้ำจนได้เนื้อส้มโอที่พอใจ จากนั้นยีส้มโอให้ละเอียด เพื่อเตรียมไว้สำหรับยำส้มโอ หรือแบ่งแช่ตู้เย็นไว้สำหรับทานคราวหน้าก็ได้ครับ
อร่อยอย่างยิ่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 ง อร่อยอย่างยิ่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 ง อร่อยอย่างยิ่ง อร่อย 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 อร่อยอย่างยิ่ง ยิ่งศักดิ์ก็จัด
ตำรับแรกที่เราเตรียมมานำเสนอกับคุณผู้ชมนะครับ เป็นลาบกรอบส้มโอหวาน อันนี้เราคงต้องบอกคุณผู้ชมนิดนึงนะ มันคือลาบนะ ส่วนอะไรจะกรอบนั้นคุณผู้ชมก็ต้องติดตามนะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่ทำให้ลาบตำรับนี้ของเราอร่อยอร่อยแล้วก็ไม่เหมือนใครเลย ก็คือเราใส่ส้มโอของพิจิตรลงไปด้วย มีคนเขาบอกว่าของเขาดีจริงนะคุณผู้ชม แต่แน่นอนที่สุดว่าใส่อะไรลงไปมันก็ต้องดีกว่าเก่าจริงไหมคุณผู้ชม ลาบอ่ะมันก็อร่อยอยู่แล้ว ใส่ส้มโอลงไปนะ มันก็ยิ่งอร่อยล้ำกันเข้าไปใหญ่เลยคุณผู้ชม ลาบกรอบส้มโอหวาน
ละลายแป้งประกอบอาหารตราโกกิ กับน้ำเย็นเข้าด้วยกัน จุ่มกุ้งและปลาหมึกในแป้งทอดกรอบตราโกกิที่ละลายไว้ คลุกเคล้าในเกล็ดขนมปังชุบทอดตราโกกิให้ทั่วนำลงทอดในน้ำมันผสมผ่านกรรมวิธีตราเอมเมอรัลที่อุ่นจนร้อน ใช้ไฟปานกลางจนสุกกรอบ ตักขึ้นสะเด็ดน้ำมัน ผสมผงปรุงลาบน้ำตกตราโลโบกับอาหารทะเลที่ทอดไว้จนสุกให้เข้ากัน ใส่ส้มโอ ผักชีซอย ต้นหอมซอย หอมแดงซอย เคล้าให้เข้ากันอย่างเบามือ ตักใส่จานเสิร์ฟ แต่งหน้าด้วยพริกแห้งทอดกรอบ และช่อผักชี รับประทานคู่กับผักสดครับ อาจารย์ครับ อาจารย์มีเคล็ดลับในการเลือกส้มโอที่สดใหม่และดีอย่างไรครับ
ถ้าจะเลือกส้มโอให้ดีๆ ก็ให้แน่ใจก็ไปซุปเปอร์มาร์เก็ต เลือกที่เขาแกะเป็นกลีบเรียบร้อยใส่แพ็คโฟมและ cling film wrap ก็เลือกเอาเลย กลีบใหญ่กลีบเล็ก อันนี้ก็ต้องตามใจ แต่ถ้าหากว่าเราไปที่แผงขายส้มโอ เวลาเราออกไปชานเมือง เลือกส้มโอต้องเลือกส้มโอที่แก่จัด จะต้องมีขั้วมีใบติดแบบนี้ แสดงว่าตัดมาใหม่ๆ เราก็ต้องเอากลับมาเก็บไว้จนกระทั่งขั้วเนี่ยหักหลุดไปเอง นั่นหมายความว่าส้มโอลืมต้นแล้ว พอลืมต้นความเปรี้ยวความฝาดความขมจะหายไป ยิ่งเก็บหลายๆวันส้มโอจะยิ่งหวานมากขึ้นมากขึ้นเมื่อมีการระเหยเอาความชื้นออกไปจากผิวส้มโอ เปลือกจะเหนียวเหนียวแกะยากแต่ข้างในนั้นช่างหวานฉ่ำซะเหลือเกิน เขาถึงบอกว่าลูกหนักถึงจะดีกว่าลูกเบาๆ หรือดีด เนื้อจะต้องแน่นๆไม่ใช่เสียงปุ๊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 แสดงว่าไม่ดี คุณผู้ชมบางท่านคงไม่ทราบ ขอคุยฟุ้งนิดนึง มีโอกาสเจอฝรั่งเยอะ คำว่าส้มโอไทยหรือไทย pomelo น่ะ โอ้โห คุณผู้ชมฝรั่งเขากรี๊ดมากเลยนะคุณผู้ชม กลายเป็นผลไม้แบบดุจดั่งสวรรค์ฟ้าประทานมาทีเดียว เขาบอกว่ามารับประทาน pomelo สลัดหรือยำส้มโอที่ประเทศไทย เขาบอกเป็นสิ่งที่คนต่างชาติหลายคนใฝ่ฝันเหลือเกิน เนี่ยเราทำลาบก็ทำลาบของเราเถอะลาบทะเลกรอบก็เก๋อยู่แล้วว้ายังมีการมาแกะส้มโอเป็นกลีบเล็กกลีบน้อยเฟี้ยงลงไปในจานลาบแล้วก็คลุกเคล้า เสร็จแล้วรสชาติของมันก็กลมกล่อมไม่น่าเชื่อนะคุณผู้ชมส้มโอเป็นผลไม้รับประทานเสร็จแล้วหวานชุ่มคอชื่นใจเอามาลอยแก้วเป็นของหวานอ้อยังมาใส่เป็นของคาวได้อีกเห็นไหมคุณผู้ชมจะทำยังไงก็ได้ทั้งนั้นนะอยู่ที่ฝีมือแล้วก็การคำนวณสัดส่วนที่เหมาะสมเราก็จะได้เมนูที่ไม่ซ้ำแบบใครไงครับ
อร่อยอย่างยิ่งยิ่งยิ่งก็จัดมา